ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราสวนไผ่นานาพันธุ์วันนี้มาส่งโรพาเลต2พาเลต2รูครับนี่แบบนี้นะฮะโรพาเลตนะครับอันนี้มาดูวิธีการใส่ของเขานี่ของท่านอื่นนะครับมันมีต้นไม้อื่นเนี่ยเขาส่งกันแบบนี้นะ นี่ต้นไม้อื่นนะครับนี่อีกท่านหนึ่ง อันนี้เป็นแหล่งเลยครับแหล่งที่เป็นต้นไม้นะครับเดี๋ยวของเรานี่ยังไม่ได้ส่งนะครับ แต่เราก็ทำก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับนี่ วันนี้โรสวยหน่อย ครับเปิดโลแล้วอันนี้เราไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชหรือว่าโคราชนั่นแหละนะ
นครศรีธรรมราชหรือโคราช
เฮ้ยคนละที่กันเนาะนครศรีนี่เขาเรียกว่านครราชสีมาโคราชนะครับเราไปที่นั่นนะครับค่าส่งนี่ก็ 1,000 บาทเป็นเลข3นะ เป็นเลข3นะครับนี่ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดที่เราจะส่งไป ก็ทำให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับรากดี โอเคนะ ครับอันนี้ก็เสร็จไป1โลครับ หน้าตาแบบนี้นะเสร็จแล้ว1โลด้วยแน่นเปี้ยเลยนี่100นะ โอ้โหเกือบไม่รอดไป เกือบไม่รอดเพราะต้นมันยาวซางมนนะครับอันนี้เป็นไผ่ซางมนนะเกือบไม่รอดนะครับ1อันนี้ไป200ต้นนะ เกือบไม่รอดแต่นี่ได้100แล้วก็แถมเรียบร้อยแล้วในนี้ ครับมัดเรียบร้อยโอเค1โลครับ โอ้โห เรียบร้อยแล้วครับนี่ก็ส่งแบบนี้ไปครับมีคิวแล้วนะส่งอย่างนี้ครับเห็นไหมครับสองพาเลตลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คิดถึงไผ่คิดถึงเราบ๊ายบายครับสวัสดีครับ